สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับคุยกันเรื่องใส่ซับไตเติลใต้คลิป คือมีคำบรรยายนะครับใน Facebook เนี่ยมันสร้างอัตโนมัติเข้ามาสร้างยังไงกดครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ลักษณะของมันเมื่อเข้ามาในหน้านี้แล้ว คุณผู้ชมก็แค่กดสร้างอัตโนมัตินะครับ มีปุ่มให้กดสร้างอัตโนมัติ คำบรรยายภาพที่เพิ่ม ขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับภาษาไทยสร้างอัตโนมัติ คุณสามารถคลิกเข้ามาตรวจสอบและแก้ไขจากตรงนี้อย่าเพิ่งปล่อยสาธารณะนะครับคุณต้องตรวจสอบก่อน นะครับว่ามันถูกต้องหรือไม่เพราะว่าบางคำนะครับ มันอาจจะแปลผิดเพี้ยนงานงอกเลยนะครับแปลเป็นคำหยาบบ้างล่ะนะครับก็ใจเย็นเลื่อนเลื่อนดูนะครับทีละวรรคตอนนะครับแก้ถ้าคลิปยาวก็เสียเวลา พอสมควรนะ โอเคครับถ้ามันโอเคแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรแก้ไขก็กดย้อนกลับได้เลย นะครับ เช็คดูอื่นๆถ้าคุณต้องการแก้ไขสิ่งอื่นๆนะครับอย่างเช่นภาพขนาดย่อหรือว่าภาพปก ครับมีคลิปเกี่ยวกับการสร้างรูปปกภาพแบบนี้นะครับโดยใช้แอปมือถือในตัวไอมุมขวากดไปดูได้นะครับ กดบันทึกได้เลยนะครับ เข้ามาในหน้านี้ได้อย่างไรนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับคุณผู้ชมลงชื่อเข้าใช้ Facebook เช็คดูให้ดีนะครับ ในเบราว์เซอร์ Google Chrome บัญชี Google บัญชีนี้เช็คดูบัญชีนี้ลงชื่อเข้าใช้ Facebook เรียบร้อยแล้ว นะครับ ลงชื่อแค่ล็อกอินไม่ต้องเปิดหน้าต่างไม่เป็นไรนะครับจากนั้นคุณผู้ชมเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาเพิ่มแล้วพิมพ์คำว่า Studio Facebook Studio นะครับ Facebook Studio แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับกด ค้นหา แล้วเข้าเว็บที่มีชื่อว่า เนี่ยครับเริ่มต้นใช้งานเข้าจากตรงนี้ได้นะหรือว่าจะเข้าเว็บไหนก็ได้แล้วแต่คุณนะครับ Studio ถ้าเข้าสู่หน้านี้นะครับโอเคหน้าประมาณนี้ให้คุณกดลองเลยนะครับเป็นเวอร์ชั่นใหม่ Creator Studio ของ Facebook เวอร์ชันใหม่นะครับกดลองเลยได้เลยนะครับ คลิกลองเลย มันน่าจะโชว์คลิปวิดีโอในทุกเพจนะผมเชื่อว่าอย่างนั้นนะ นี่ครับมันโชว์มายาวเฟื้อยเลยนะจากนั้นคุณเลือกคลิปที่ต้องการเข้าไปแก้ไขคำบรรยาย เข้าไปปรับแต่งนู่นนั่นนี่นะครับไปเพิ่มซับไตเติลก็ดับเบิลคลิกบริเวณ รูปปกคลิปตรงนี้นะครับ คลิกไปเรื่อยครับ โอเคครับเข้ามาแล้ว คุณผู้ชมคลิกรูปดินสอฝั่งซ้ายมือนะครับคลิกคำว่าแก้ไขโพสต์ เมื่อเข้ามาในหน้าแก้ไขโพสต์แล้ว คุณเลื่อนตรงนี้นะครับ เลื่อนลงไป คุณผู้ชมเลื่อนตรงนี้นะ หาให้เจอคำว่าคำบรรยายนะครับคำบรรยายภาพคลิกเข้าไปนะครับ เขาแนะนำเนี่ยเขาเพิ่งเปิดฟีเจอร์ใหม่นะครับ แล้วคุณก็เมื่อกี้ผมติ๊กสร้างอัตโนมัติแล้วนะครับ มันก็ขึ้นโชว์แบบนี้ ตอนแรกขึ้นสีเหลืองเนี่ยเขากำลังตรวจสอบว่าคำบรรยายของคุณมีคำลามกอนาจารคำที่มันผิดมาตรฐานชุมชนหรือไม่นะครับ ถ้าขึ้นสีเขียวแสดงว่ามันพร้อมเผยแพร่นะครับ เมื่อกี้ผมคลิกยังเป็นสีเหลืองอยู่แป๊บเดียวนะครับ ก็ขึ้นสีเขียวแล้วไม่ถึง 5 นาทีนะ โอเค เนี่ยครับ แค่นี้ครับ ง่ายมากเลยนะ วิธีการนี้นะครับ ในส่วนคลิปต่อไปนะครับ เกี่ยวกับการใช้ไฟล์ซับไตเติลเนี่ยเอาไปวางใน YouTube ฝากกดติดตามช่อง 107 เคล็ดลับนะครับ เดี๋ยวผมจะหาเวลาอัปโหลดคลิปนี้มันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับ การใช้ไฟล์ผมจำไม่ได้ว่านามสกุล อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คัดลอกแล้วเอาไปวางใน YouTube นะครับ สามารถคัดลอกวางได้สำหรับซับไตเติลจริงๆแล้วพวกเราก็อัปโหลดผ่าน Facebook Fanpage แล้วอัปโหลดใน YouTube 2 in 1 อยู่แล้ว แต่ฟีเจอร์นี้ Facebook เขาเปิดล่วงหน้านะครับ ในส่วน YouTube เนี่ยผมทำไม่เป็นจริงๆนะครับ หรือบางครั้ง หรือเขาอาจจะเปิดแล้วก็เป็นได้นะครับสำหรับการใส่ซับไตเติลไทยอัตโนมัติ แต่ YouTube เปิดแต่ใน Facebook เขาเปิดแล้วนะครับ ใส่ซับไตเติลไทยอัตโนมัติ ในส่วน YouTube มีภาษาอังกฤษสามารถทำได้ภาษาไทยผมไม่แน่ใจนะครับ ช่วงท้ายก่อนจากกันไปฝากไว้นะครับ คลิปวิดีโอที่เกี่ยวข้องครับ และอย่าลืมกดตรงนี้นะครับ รูปโปรไฟล์ YouTube ของผม กดติดตามนะครับ ไม่อยากพลาดข่าวสาร ฝากกดรูปกระดิ่งไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าลืมดูแลสุขภาพกันให้ดีนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ